สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักนาฬิกาที่จิ๋วแต่แจ๋วในแบรนด์ที่มีชื่อว่า Fossil ME 1007 ที่หน้าเป็น Mother of Pearl นะครับ หรือไข่มุกน้ำจืดนะครับ สีชมพู นาฬิกาเรือนนี้มีความพิเศษตรงที่เป็นระบบกลไก Semi Auto หรือว่าระบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ ครึ่งหนึ่งจะเป็นระบบควอตซ์อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นระบบ automatic ที่ทำงานเป็นฟังก์ชันเฉพาะชุดเข็มนะครับทำไมถึงได้เรียกว่านาฬิกาจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ Fossil ในรุ่น Twist รุ่นนี้นะครับ มีความพิเศษตรงที่ว่านาฬิกาเรือนเล็ก แต่ว่าให้ฟังก์ชันมาแบบจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลไก 2 ระบบนะครับ ก็คือใช้ระบบอัตโนมัติครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นระบบควอตซ์ครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของงานดีไซน์ต่างๆนะครับ ตัวเรือนก็จะเป็นสแตนเลสแบบ 100% ทั้งตัวเรือนและสายนะครับ ก็ all solid stainless steel นะครับ และกันน้ำได้ถึง 5 ATM หรือเทียบเท่าความลึก 50 เมตรนะครับ ใช้ระบบตั้งเวลาแบบ 1 เม็ดมะยมนะครับ จะเป็น 2 ฟังก์ชันที่ดูเวลาด้วยเข็มนาทีและก็ชั่วโมงนะครับ อันนี้จะเป็นนาฬิกาที่บอกเวลาด้วยระบบถ่านนะครับ ส่วนฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งก็จะเป็นฟังก์ชัน automatic ที่ขับเคลื่อนเข็มวิที่อยู่ณตำแหน่ง 8 นาฬิกาที่อยู่ตรงหน้าปัดนะครับ ซึ่งเรือนนี้ลูกค้าส่งมาล้างเครื่องแล้วก็เปลี่ยนซีลยางกันน้ำนะครับ และนี่ก็จะเป็นกลไกบางส่วนในนาฬิกาที่เราทำการ service นะครับ เราก็จะเห็นจักรกลอกนะครับของนาฬิกาเรือนนี้นั้นจะเป็น skeleton นะครับ ก็คือโชว์เครื่อง โชว์จักรกลอก โชว์กลไกต่างๆ ที่อยู่ภายในนะครับ ส่วนที่เป็นแผงปิดไว้นั่นจะเป็นแผงถ่านนะครับ คือกึ่งหนึ่งของเครื่องนี้จะเป็นระบบถ่านนะครับ อีกกึ่งหนึ่งก็จะเป็นระบบ automatic นะครับ จึงได้ชื่อว่านาฬิกา semi auto นะฮะ และนาฬิกาก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะ หน้าปัดนาฬิกานั้นจะสวยใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แตกต่างจากนาฬิกาเมื่อได้รับมาครั้งแรกนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจที่จะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH Company Limited นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage MODIFY WATCH Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับ หรือสามารถนำนาฬิกาของท่านนะครับ มาเซอร์วิสถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านจะอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระราม 3 นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ